สวัสดีเจ้า มาทำอาหารเจ๊าง่ายๆ หื้อสามีและลูกกั๋นเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะเยียะผัดกะเพราหมูสับแหมละเจ้า ก็เป๋นเมนูซ้ำๆ เดิมๆ ง่ายๆ นะเจ้า กึ๊ดหยังบ่ออกก็อันเด็ดใบกะเพราหน้าบ้านมาเยียะนะเจ้า ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันลงไปเจ้า 2 ช้อนโต๊ะเจ้า แล้วก็เปิดเต๋า พอน้ำมันร้อนแล้วนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะใส่กระเทียมลงไป 5 กลีบเจ้า แม่กิ๊ฟก็ทุบแล้วก็สับเรียบร้อยเจ้า พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะเจ้า ก็จะใส่พริกแดงจินดาลงไปเจ้า 5 เม็ดเนาะ อันนี้แม่กิ๊ฟก็ต๋ำเอาเนาะ แล้วก็ต๋ามด้วยเนื้อหมูเจ้า เนื้อหมู 300 กรัมเนาะ ผัดเนื้อหมูหื้อสุกดีก่อนนะเจ้า จากนั้นก็เติมน้ำลงไปหน่อยนึ่งเจ้า เบาเป๋นไฟอ่อนแหมกำนึ่งเจ้า ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายเกิ่งช้อนชาเจ้า ผงปรุงรสนะเจ้า ป๋ายจ๊อนเนาะ ซอสหอยนางรมเจ้า 1 ช้อนโต๊ะเนาะ ซอสปรุงรส 4 เหยาะนะเจ้า น้ำป๋า 2 เหยาะเจ้า ซีอิ๊วดำ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยเนาะ บางคนบ่ชอบกิ๋นซีอิ๊วดำ แล้วก็เร่งไฟขึ้นนะเจ้า พอหมูสุกดีแล้ว แม่กิ๊ฟก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเจ้า ใบกะเพราแม่กิ๊ฟก็เด็ดหน้าบ้านมาตะวาเมื่อแลงนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะปิดเต๋าเลยนะเจ้า ใบกะเพราก็สลดแล้วเนาะ